ดวงรายวัน 20 มิถุนายนนะครับ คนวันพุธ วันนี้คนวันพุธนะครับ มีภารกิจ ความรับผิดชอบหลายอย่างต้องทำการงานนั้นดูจะเหนื่อยและหนักเหมือนกันครับ เนื่องจากภาระ ความรับผิดชอบหลายอย่างนะครับ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าวันนี้จึงสำคัญมาก การใช้ปฏิภาณไหวพริบ การงานมีเกณฑ์เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงหรือเพศหญิงนะครับ การติดต่อการสื่อสารกันนั้นคุยกันแบบเบื้องหลัง รวมถึงการเกี่ยวเนื่องกับบุตรบริวาร และการเข้าสังคมนะครับ ช่วยเหลือผู้อื่น ในด้านการเงินนะครับ วันนี้ มีค่าใช้จ่ายเข้ามาพอสมควรเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของหน้าตาทางสังคม สิ่งของต่างๆครับวางแผนการเงินกันดีๆนะครับ ในด้านความรักนะครับ วันนี้ระวังเรื่องของอารมณ์ใจร้อนใจไว จะทำให้เกิดปัญหาปากเสียงกันเกิดขึ้นได้นะครับ ภาพรวมคะแนนวันนี้นะครับอยู่ที่ 75% นะครับ ส่วนสีมงคลเสริมดวงประจำวันนะครับ ขอแนะนำสีเด่นนั่นคือสี โทนน้ำตาลแสดนะครับ เขียว ชมพู สีเทา และสีผสมนะครับ เป็นสีโดดเด่นเสริมดวงประจำวันนี้ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงประจำวันนะครับ อย่าลืมน้องหมาน้องแมว สัตว์พิการจรจัดนะครับ ช่วยทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นกว่าเดิม รวมถึงการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่บุพการีพระในบ้านด้วยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของคนดี ส่วนเลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือเลข 7 และเลข 9 นะครับ ส่วนเลขรองนั้นคือ 2 และ 3 นะครับ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆทุกท่านครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ